สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวไพลินโพชาเลขที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐยาพรศรีหาราชเลขที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐภานาวงศ์เลขที่ สิบแปด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอัชรานนทบุตรเลขที่ ยี่สิบแปด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนุชนาถรัตนาวัฒน์เลขที่ สิบเจ็ด ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายประกรณ์เกียรติบุญมีเลขที่สี่ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศิริลักษณ์แซ่หลีเลขที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ
เอ่อส่งงานครูอะไรนะ
ครูสุนทร
ค่ะ เราจะมาส่งงานหนูหัวข้อเรื่อง
อาชีพในชุมชนค่ะ ซึ่งกลุ่มเราเอาเป็นอาชีพขายของชำนะคะ
ใช่
ต่อต่อไปนี้เราจะส่งมาให้คุณศิริลักษณ์ไปสัมภาษณ์ค่ะ
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
ชื่อเด็กหญิงศิริลักษณ์แซ่หลีม สามทับห้าเลขที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ วันนี้จะมาสอบถามเรื่องอาชีพขายของชำในหมู่บ้านค่ะ นี้เราอยู่กับชื่ออะไรคะ
พัชรินปัญญาสิทธิ์ค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านโคกสะอาดหมู่เจ็ดนะคะ วันนี้เราจะมาสอบถามการขายของในแต่ละครั้งของเขากันนะคะ ข้อแรกก็คือถามว่าทำไมถึงเปิดร้านขายของคะ
อยากอยู่กับครอบครัวค่ะ
อยากอยู่กับครอบครัวนะคะ ต่อไปก็คือจัดการการเงินอย่างไรคะ
เป็นเอ่อสองส่วน แบ่งทุนแบ่งกำไรออกค่ะ
ต่อไปก็คือมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างในแต่ละวัน
ค่าน้ำค่าไฟทั่วไปจ่ายลูกไปโรงเรียนอะไรแบบนี้ค่ะ
ทีนี้รายได้ต่อวันประมาณเท่าไหร่คะ
ขั้นต่ำก็หนึ่งพันขึ้นค่ะ
ตอนเปิดร้านนี่ใช้เงินทุนประมาณเท่าไหร่
ประมาณสามหมื่นเพราะว่าเราเป็นร้านเล็ก
ร้านเล็กจ่ายภาษีไหมคะ ตอนเปิด
ๆ จ่ายค่ะ จ่ายค่ะ
จ่าย
เขียว เอาไหมไม่เอานะ เอาจริงเหรอพี่เอาอะไร เอาชาเขียวนะ ชื่ออะไรไทยชัย
ไม่ใช่ชื่อผมว่า